โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการตรวจเช็คนะครับของบอร์ด LG นะครับ นะบอร์ด LG ตัวนี้ก็จะมีลักษณะดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราไม่ได้มีการกดรีโมทหรือเปิดรีโมทนะครับ กระแสไฟหรือแรงดันไฟ 15 โวลต์นี่ก็จะไม่เข้ามาในส่วนของตัวมอเตอร์ นะครับมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ DC นะครับไม่เข้ามามันก็จะทำให้ประหยัดไฟขึ้นนะครับ คราวนี้ บอร์ดตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นบอร์ดที่ผมไม่มีตัวชุด control นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมจะมีการหลอก นะครับเป็นการหลอกเอานะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะทำการวัดก่อนว่าปัจจุบัน current ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นก็จับที่ขากาวไว้นะครับ วัดไฟนะครับมันมีไฟมาไหม นะครับไฟนี่จะมาที่ 300 โวลต์นะครับ 300 โวลต์นี่นั่นหมายว่า switching เนี่ยเขาทำงานแล้วนะครับฉะนั้นนี่ไฟก็จะออกมา ไปหาชุดที่เป็นตัวมอเตอร์ BLDC นะครับ นี่ออกมาตรงนี้นะครับ ขาไดโอดตรงนี้ D01D เนี่ยนะครับออกมาแล้วก็มาฟิลเตอร์นะครับดูตัวเลขไปนะครับแรงดันไป นะครับผ่าน jumper มานะครับก็มาที่ 15.75 โวลต์นะครับแล้วก็เข้าไปที่รอที่ขา E นะครับ นะส่วนขา B มีไหมส่วนขา B ก็จะมี 15.71 โวลต์นะครับแล้วก็ขา C มีไหม ขา C ไม่มีครับนะขา C ไม่มีนะครับมันมีเฉพาะขา E ขา B กับขา E นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็น PNP นะครับนะ แล้วขา B ตัวนี้มันมาจากไหนขา B ตัวนี้มันจะมา ของ opto ตัวบนนี่นะครับนะขานี้เห็นไหมครับมันจะมาจุด 15.7 โวลต์อยู่ช่วงนี้ก่อนที่มันจะลงกาวไป ก่อนตัวนี้จะพาลงกาวนะครับนะนี่ชุดนี้จะพาลงกาว โอเคไหมครับ คราวนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้ มันไม่มีไฟก็แน่นอนแหละชุดนี้ก็จะไม่มีไฟเช่นกันนะครับเห็นไหมนี่ ชุดขา E นี่ก็ไม่มีนะครับ ขา B มีไหมขา B ก็ไม่มีนะครับแล้วก็ขา C ก็ไม่มี นะครับนะก็คือไม่มีนั่นเองนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะปิดปลั๊กไฟแล้วก็ลองจำทีละตัวนะครับอาจจะจำตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาจำตัวนี้นะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจำทีละตัวนะครับ โอเคจำตัวบนก่อนนะครับ โอเคจำไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอยากเปิดไฟปลั๊กก่อน โอเคเปิดแล้วนะครับ โอเคมาวัดอีกรอบนึงนะครับ ไฟ300มีไหม มีนะครับ มีติดเครื่องด้วยโอเคไม่เป็นไรนะครับ jumper มีไหมมีมา 14.75 โวลต์นะครับ มีตกไปเนาะนะครับ15หรือ 14.7 นะครับ มันน่าจะไปตกที่ไหนตกคร่อมที่ไดโอดแน่นอนเลยคือไดโอดตัวนี้นี่ครับนี่ไดโอดตัวนี้ นะ โอเควัดที่ขา E 14.7 นะครับขา B นะขา B ไม่มีไฟนะครับนะขา B ไม่มีไฟนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามัน ไอ้นี่พาลงกาวไปแล้วเนี่ยนะครับชุดนี้ก็เลยเป็นชุดกาวไปเลยเนี่ยนะครับ จากนั้นมาดูที่ขา เห็นไหมครับขา C ก็มีไฟออกนะครับแปลว่าไฟออกมาแล้วนะครับฉะนั้น B ลงกาว E ก็C ก็มีไฟออกมานะครับ ไฟออกมาตัวนี้ก็จะมาต่อกับขา E ฝั่งที่เป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับนะ ขา B เป็นกาวไหมมีเป็นมีไฟด้วยเห็นไหมมีกาวละแปลว่ามันมานะครับชุดนี้มานะแปลว่ามาทั้ง E มาทั้ง B นะครับ แล้วมาดู C มีไฟไหม C ไม่มีไฟC ไม่มีไฟครับ ไม่ไป ไม่ไปนะมันไม่ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลอง jumper ดูนะครับได้ปิดปลั๊กใน jumper ดูคือ jumper ชุดนี้นะครับนี่ชุดนี้นะที่เหลือชุดหนึ่งของ opto ตัวนี้เพื่อจะให้ไฟชุดนี้นะครับไปสู่ตัว volt speed นะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดปลั๊กก่อน นะครับอันตรายนะครับถ้าไม่ปิดเนี่ย jumper นะครับ ปึ๊บจำแล้วโอเคจำแล้วนะครับ jumper โอเคจำแล้ว โอเคเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมจำไว้นะครับ วัดไดโอด ไม่ใช่วัดไฟ <laughs> เท่าเดิมนะครับ ผ่าน jumper มาผ่าน E มานะครับยังมีไฟผ่าน B ไม่มีแน่นอนเพราะ B ลงกาวไปแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มีไฟออกจากขา C แน่นอน นะครับแล้วก็มันก็จะออกมาที่ขา E ของอีกตัวหนึ่งถูกไหมนะครับ 14.6 โวลต์นะ สักครู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับคือขาเบียดมันจะมีไฟใช่ไหม 14.7 โวลต์ ตัวนี้ไม่มีไฟแล้วนะครับ นะไม่มีไฟเหตุผลที่ไม่มีไฟเพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัว opto ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวที่เราจำเมื่อสักครู่เนี่ย มันพาขาไฟขาตรงเนี้ยขาเบสเนี่ยลงกาวไปมันก็เลยเป็นกาวไงนะครับมันก็เลยเป็นกาวมันก็เลยไม่มีไฟ นะครับแต่ว่าไฟก็จะไปออกฝั่งขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้ที่บนหัวตัวเดียวๆเนี่ยนะครับออกไปที่ 14.6 โวลต์ใช่ไหมพอออกไปแล้วปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะผ่านกระบวนการไปต่อคือมาหา R อีกตัวหนึ่งคือ R ตัวนี้นะครับ 14.6 โวลต์แล้วก็ข้ามฝั่งมานะครับ ฝั่งมาเป็น 5.9 โวลต์นะ ตรง 5.9 โวลต์นี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมมันหายไปไหนนะครับ หลังจากที่มันออกมาฝั่งนี้แล้วมันมีการ divider นะครับ ก็คือมันมาหา R ตรงนี้นะครับ R ตัวนี้นะ แล้วก็ลงกาวไปนะครับ มันก็เลยจุดนี้ก็เลยเป็นจุด divider นะครับ ก็เลยเหลือแค่ 5.9 โวลต์ แล้วก็มาหา R ตัวนี้มาผ่านมาตรงนี้ก็คือลดกระแสนั่นเองนะครับ แล้วก็มายังส่วนของตัวที่เป็น pin ฝั่งนี้นะครับ พี่จะไปหาในส่วนของตัวมอเตอร์ BLDC นั่นเองนะครับ ชุดนี้เป็นชุดโวลต์ speed นะขานี่นะครับ ส่วนขาตรงนี้นะครับเป็นขา feedback นะครับ เท่าไหร่นะ 13.9 โวลต์นะครับ 13.9 โวลต์ ส่วนขาไฟเลี้ยงล่ะ 14.6 นะครับ 14.6 โวลต์ ขานี้เป็นขากาวนะไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนขานี้เป็นขาไฟ 300 นะครับ เป็นชุดเดียวกันกับชุดนี้แหละนะครับนี่ชุดเดียวกันนะครับนะ ก็วิธีการวัดก็มีแค่นี้ครับนะก็ลองดูนะครับนะ ก็ยังไงก็ต้องได้เท่านี้แหละ ถ้าได้มากกว่านี้ก็ผิดปกติแล้วนะครับนะ โอเคครับ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ถือว่าผิดปกติ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ